นี้นะคะเป็นเดือนที่ทุกคนนะคะมีความสุขเพราะว่า เป็นเดือนแห่งนะคะการเฉลิมฉลองนะคะ วันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่ 10 ค่ะ เราก็ต้องควรนะคะดีใจแล้วเดือนนี้นะคะก็เป็นเดือนแห่งการครบรอบปีสมมงคลนะคะ อายุนะคะของในหลวงรัชกาลที่ 10 นะคะ เราก็ยิ่งมีความ ดีอกดีใจแล้วก็ภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ ที่ปีนี้เป็นปีสมมงคลนะคะ ก็ขอให้เราเนี่ยมีแต่ความนะคะ สุขแล้วก็เป็นปีปีดาคิดอะไรนะคะ ก็ขอให้เราเนี่ยคิดถึงชาติศาสตร์กษัตริย์ แล้วในช่วงนี้เองนะคะ ก็มีข่าวที่จะต้องให้คนไทยเนี่ยรักกันมากๆ แล้วมีความสามัคคีในเรื่องราวของการปกป้องนะคะ ชายแดนนะคะ ของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นชายแดนไทยเขมร ไทยกัมพูชา ชายแดนไทยพม่า เพราะตอนนี้พม่ามีการสู้รบกัน ทางด้านของชายแดนไทยเขมรก็มีเรื่องในเรื่องราวของนะคะ การตรึงกำลังกัน แล้วก็มีในเรื่องของกรณีพิพาทดินแดนนะคะ แล้วก็ส่วนที่นะคะ เราจะต้องส่งกำลังใจก็คือการปฏิบัติงานของทหารตำรวจนะคะ ที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งก็เผชิญเหตุเสี่ยงภัยอันตรายทุกวันนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจและก็ขอให้นะคะ ทุกคนเนี่ยมีแต่ การระมัดระวังตัว แล้วก็ขอให้ทุกคนเนี่ยปฏิบัติหน้าที่นะคะ แล้วก็คิดถึงในเรื่องราวของชาติศาสตร์กษัตริย์นะคะ รับรองค่ะว่าทุกคนเนี่ยจะต้องมีแต่สิ่งดีๆ แล้วก็มีแต่ความเป็นมงคลเข้ามาแน่นอนค่ะ เราปวงชนชาวไทยนะคะ ที่อยู่ในแนวหลังก็ส่งใจไปให้แนวหน้า ขอให้ผ่านพ้นทุกสิ่งทุกอย่างไปได้ แล้วก็รักษานะคะ อธิปไตยของชาติไทยไว้ให้ได้นะคะ เรานะคะเป็นชาติที่เต็มไปด้วยวัฒนธรรม และเราเป็นชาติที่มีน้ำใจ และที่สำคัญก็คือเวลาเกิดเหตุนะคะ เผชิญเหตุกันเนี่ย คนไทยเราจะร่วมมือร่วมใจกัน นั่นคือสิ่งที่เป็นจุดแข็งของประเทศไทยอย่างมากๆเลยค่ะ ถึงแม้ว่าเราไม่ใช่ประเทศที่ร่ำรวย แต่เรานะคะเป็นประเทศที่สามัคคีกัน ถึงเราจะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะ แต่ถึงเวลาเรารวมตัวกันก็คือรวมตัวกันได้จริงๆผ่านทุกวิกฤตนะคะ ดังนั้นก็ขอให้คนไทยทุกคนรักกันค่ะ สำหรับคนที่ต้องการจะดูดวงกับ Theptidapayakorn นะคะ ก็สามารถที่จะดูได้นะคะ ทาง LINE ID นะคะ 6 ข้อนะคะ 299 บาทก็จะพิมพ์ตอบนะคะ ถ้าดูดวงทางโทรก็ 1,000 บาทนะคะ ก็คือเป็นการที่โทรมาดูดวงนะคะ แล้วเราก็จะ บอกคำพยากรณ์โดยให้คุณเลือกไพ่นะคะ จากการโทรออนไลน์ หรืออยากจะดูดวงนะคะ เรียนดูดวงกับ Theptidapayakorn นะคะ ก็สามารถที่จะเรียนดูดวงได้นะคะ ไม่ยากค่ะนะคะ ก็คือสามารถที่จะเป็นไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหนในประเทศไทยหรือทั่วโลกนะคะ จะมาเรียนกันกับดิฉันเองหรือว่าจะส่ง อุปกรณ์การเรียนแล้วก็เรียนกันทางออนไลน์ก็ได้ค่ะ ก็ขอให้ทุกท่านเนี่ย สามารถที่จะเรียนได้นะคะ ก็ติดต่อทาง LINE ID นี้นะคะ ส่วนหินมงคลเดือนนี้นะคะ เราก็จะเป็นนี่ค่ะ หินตาเสือน้ำนมเห็นไหมคะ ก็จะเป็นหินสีเหลืองนะคะ แล้วก็เป็นนะคะลวดลายนะคะ ลายเสือเห็นไหมคะ ก็จะมีความหมายนะ หินตาเสือเนี่ยจะมีความหมายในเรื่องราวของ ความเขาเรียกว่าความกล้าหาญเข้มแข็งนะคะ แล้วก็ตาเสือน้ำนมสีเหลือง สีเหลืองเนี่ยจะให้ในเรื่องราวของโชคลาภด้วย คือกล้าหาญแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ ไม่มีสิ่งใดๆมาก้ำกาย แล้วก็จะให้ในเรื่องราวของโชคลาภด้วยนะคะ ดังนั้นนะคะก็ขอให้ทุกท่านเนี่ย พยายาม ตั้งใจแล้วก็ตั้งมั่นนะคะแล้วทุกอย่างก็จะโอเคเอง ในเรื่องราวของโชคลาภด้วย นี่ราคาไม่แพงนะคะ เราคัดสวยๆมาแล้วก็ปลุกเสกเรียบร้อยแล้วค่ะ แคล้วคลาดเป็นมงคลนะคะ มีแต่เรื่องดีๆเข้ามาเนี่ย อันนี้สวยมากเลย เป็นหินที่คุณจะต้องมีนะคะ ในเรื่องราวของการป้องกันสิ่งชั่วร้ายหรือว่าความเลวร้ายทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย รับรองค่ะว่าได้หินไปนี้ไปได้นี้เนี่ย จะทำให้คุณเนี่ยมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะคะ แล้วก็พอไม่มีความชั่วร้าย ก็สามารถถูกหวยรวยโชคลาภได้นะคะ อันนี้นะคะก็เป็นหินมงคลในราคาไม่แพงค่ะ หลักร้อยค่ะนะคะ แล้วแต่เราจะร้อยให้ตามตัวบุคคลนะคะ ก็ราคา 500 600 700 อย่างเงี้ยประมาณนี้ค่ะ คือหินแต่ละเส้นเนี่ยไม่เท่ากันบางคนผอมบางคนอวบบางคนน้ำหนักเยอะ เราก็จะเพิ่มจำนวนให้นะคะ เรียกได้ว่าร้อยตามลักษณะตัวบุคคลนะคะ ถ้าอยากได้กดติดตามค่ะ เดี๋ยวเราจะมีแจกนะคะของรางวัล หรือถ้าไม่รอละ เราอยากจะได้เสริมมงคลเลยนะคะ ก็สามารถที่จะ แอดไลน์ ID แล้วก็มาสอบถามกันได้ค่ะ สำหรับนะคะเดือนนี้นะคะเราก็มีคำพยากรณ์นะคะ โอโอปังปังคำพยากรณ์ของเรานะคะ จะลงทุก กลางกลางเดือนเนี่ยค่ะ วันที่ 14 15 16 17 อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หมดอายุคำพยากรณ์เนี่ยประมาณสักเดือนหน้าค่ะนะคะ ก็คือถ้าเกิดเราลงคลิปใหม่แสดงว่าคำพยากรณ์เนี่ยหมดอายุแล้ว ดังนั้นเนี่ยคุณสามารถที่จะกดติดตามไว้ได้ค่ะ ไม่ต้องกังวลนะคะว่า อุ๊ย ทำไมลงกลางเดือน นี่มันมีเหลือเวลาแค่10กว่าวันก็หมดเดือนแล้ว ไม่ใช่ค่ะคำพยากรณ์เรากินอายุถึงเดือนหน้าเลยค่ะ ไปฟังคำทำนายกันได้เลยค่ะ มาดูดวงกันนะคะ ในเรื่องราวความรักว่าเรื่องราวความรักของคุณจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราล้างไพ่นะคะ ล้างไพ่แล้วก็จะมีในเรื่องราวของความรัก ตัดไพ่ทั้งหมดนะคะ 3 กองค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าเรื่องราวความรักของคุณนี่จะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ไพ่ใบที่1ที่2ที่3ที่4ที่5นะคะ เดี๋ยวเราจะดูกันว่าเรื่องราวความรักของคุณนี่เป็นยังไงนะคะ ในเรื่องราวความรักของคุณเนี่ยก็จะมีอะไรหลายๆเรื่องนะคะ ที่เราจะต้องได้คิดหรือว่าทำอะไรนะคะ อันนี้ก็เป็นดวงในเรื่องราวของความรักนะคะ ไพ่ทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวเราค่อยๆจัดไพ่นะคะ 1 2 3เดี๋ยวเราก็จะค่อยๆจัดไพ่นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาดูกันในแต่ละใบนะคะ ว่าแต่ละใบเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะคะไพ่ใบแรกนะคะ ไพ่2เหรียญค่ะ อันนี้ก็ดูง่ายนะคะ หน้าไพ่ดูง่าย อันนี้เป็นไพ่สีเหลืองทองซึ่งเข้ากันนะคะ ไพ่ใบที่2ก็คือไพ่7ถ้วยนะคะ ไพ่ใบที่3ก็คือไพ่7ดาบนะคะ ไพ่ใบที่4นะคะ ก็คือไพ่นะคะ Page of Coins นะคะ ไพ่ใบที่5คือไพ่คนรัก เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องราวของการที่เราจะมีการนะคะ หมุนนะคะ หมายถึงว่าตัวคุณในช่วงระยะนี้อาจจะมีเรื่องราวของการหมุนเงินหมุนทอง หรือว่าทำอะไรในเรื่องราวของการเงินการทองเนี่ย คุณเนี่ยก็จะทำอะไรทุกอย่างเนี่ยก็มีการหมุนเวียนเปลี่ยนไปนะคะ ดังนั้นในเรื่องราวของความรักเนี่ยของคุณเนี่ยอาจจะมีเรื่องที่เราจะต้องคิดแล้วก็จะต้องค้นหาและทำอะไรเนี่ย ให้เกิดเหตุอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง แล้วดังนั้นเนี่ยคุณก็คิดนะคะว่าความรักของคุณเนี่ย จะมีสิ่งดีๆเข้ามา ช่วงนี้นะคะ คุณก็จะมีเกณฑ์ในเรื่องราวของการที่จะ ทำในเรื่องราวของการเงิน แล้วคุณก็จะรู้สึกว่าความรักของเราเนี่ยมันมีอะไรที่เราจะรู้สึกได้ว่าทุกอย่างเนี่ยมันก็จะเป็นการเงินหรือมีอะไรที่จะแบบหมุนเงินได้ในช่วงระยะนี้นะคะ คุณก็ไม่ต้องกังวล ส่วนในเรื่องราวของความรักเนี่ย คือคุณจัดการเรื่องเงินอยู่ดังนั้นเนี่ยบางครั้งเนี่ยคุณก็จะรู้สึกว่าคุณจะเริ่ม มีความรู้สึกที่ ยากหรือว่าไม่รู้จะเข้าใจอะไรดังนั้นในเรื่องราวของความรักเนี่ย ขอให้คุณเนี่ยพยายามมองโลกในแง่บวก มองโลกในแง่ดี แล้วก็มองโลกว่ามีการพัฒนาใดๆนะคะ แล้วความรักของคุณก็จะสามารถที่จะหมุนเวียนเปลี่ยนไปได้นั้น ดังนั้นในเรื่องราวของความรักของคุณเนี่ยก็ควรที่จะคิดบวกไม่คิดลบ แล้วก็มีเรื่องดีๆเกิดขึ้น ดังนั้นก็ขอให้คุณเนี่ยคิดอะไรในแง่บวก คิดอะไรในแง่ดี แล้วคุณก็จะมีสิ่งดีๆเข้ามานะคะ ส่วนนะคะ คนรอบข้างของคุณในระยะนี้เนี่ยมันก็จะแบบเหมือนกับว่าตัวของคุณเองเนี่ย มันก็จะมีเรื่องที่เป๊ะปังเวอร์วังอลังการเกิดขึ้นนะคะ บางครั้งเนี่ยคนรอบข้างของคุณอาจจะพูดจาที่ไม่ค่อยเพราะไม่ค่อยโอเคหรืออะไร แต่ว่าหรือบางครั้งเนี่ยเขาจะพูดจาเหมือนสร้างวิมานในอากาศเพื่อที่จะทำให้คุณเกิดความสบายอกสบายใจดังนั้นเนี่ย คุณก็ควรที่จะแบบทำอะไรให้เกิดความสบายใจแล้วทุกอย่างในชีวิตของคุณเนี่ยก็จะดีค่ะ ในเรื่องราวของความรักนะคะ ก็คือจะเกิดความสบายใจ แล้วคุณก็จะรู้สึกว่าความรักเนี่ยมันก็จะมีแต่เรื่องที่ดีๆ ดังนั้นในเรื่องราวของความรักเนี่ย มันก็จะก่อเกิดสติปัญญา แล้วก็ทำอะไรหลายๆอย่างเนี่ย คุณก็จะเริ่มรู้สึกว่าความรักมันสามารถที่จะไปได้นะ ความรักก็จะแบบมีอะไรที่ดีๆเกิดขึ้นได้ ดังนั้นเรื่องราวความรักของคุณเนี่ย มันก็จะมีแต่เรื่องที่โอเค และเป็นเรื่องที่ดี ดังนั้นนะคะ มันก็จะมีเรื่องราวที่คิดบวก แล้วพอมีเรื่องราวที่คิดบวกแล้วเนี่ย ทุกอย่างในชีวิตของคุณเนี่ยก็จะโอเคได้นะคะ คุณก็จะแบบไม่ซีเรียสมาก แล้วก็ไม่ทำอะไรที่รู้สึกว่า ชีวิตเนี่ยมันไปได้ยุ่งยากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดังนั้นในเรื่องราวของความรักเนี่ยคุณก็จะแบบทำอะไรได้เยอะ ทำอะไรได้มาก แล้วก็ทำอะไรได้ดีๆนะคะ ส่วนนะคะ บางครั้งเนี่ยคุณก็จะรู้สึกว่า ชีวิตเนี่ยมันมีเรื่องที่จะต้องมีปัญหารัดตึง และมีอะไรที่รู้สึกว่าชีวิตเนี่ยมันก็จะแบบ เคร่งเครียดหรือว่าซีเรียสไป ดังนั้นเนี่ยตัวของคุณเองก็ควรที่จะไม่ทำปัญหาให้มันรัดตึง หรือว่าทำปัญหาให้มันมีเรื่องที่ยุ่งยากมากเกินไป ดังนั้นเนี่ยคุณควรที่จะเปลี่ยนในเรื่องราวของความรักเนี่ยให้มากๆเลยนะคะ อย่าทำอะไรให้รู้สึกว่ามันเป็นปัญหาที่รัดตึง พอมันไม่ใช่ปัญหาที่รัดตึงแล้วเนี่ย คุณจะเริ่มรู้สึกว่าปัญหาทุกอย่างเนี่ย สามารถที่จะคลี่คลายไปได้นะคะ แล้วก็มีอะไรที่คุณรู้สึกว่ามันตอบโจทย์นะคะ แต่โดยรวมแล้วความรักของคุณเนี่ยค่อนข้างดี มีแต่เรื่องที่โอโอปังๆ แล้วทุกอย่างก็ดีมากเลยค่ะในเรื่องราวของความรัก มันก็จะไม่ค่อยมีเรื่องราวอะไรที่จะรู้สึกว่ามัน แย่หรือมันมีอะไรที่เข้ามารู้สึกว่าเคร่งเครียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ความรักทุกอย่างโอเคมากมายเลย แล้วก็ตัวของคุณเองนะคะ ในระยะนี้เนี่ยความรักเนี่ยก็จะแบบแปรเปลี่ยนไปในทิศทางที่บวกสุดๆ ดังนั้นก็ขอให้คุณเนี่ยมีแต่ความก้าวหน้าและคิดอะไรให้สมหวัง แล้วก็คิดอะไรให้มีแต่เรื่องราวที่แบบดีๆ งามๆ โอโอปังๆ แล้วคุณก็จะรู้สึกว่าความรักเนี่ยมันจะมีสิ่งที่ดีแล้วก็เรียบง่ายและทำอะไรในระยะนี้เนี่ยความรักก็จะค่อนข้างดีแล้วก็มีความสุข แล้วก็ทำอะไรในระยะนี้เนี่ยทุกอย่างก็จะโอเคนะคะ ส่วนความรักในระยะนี้ของคุณเนี่ยก็จะค่อนข้างสดใสและทำอะไรเนี่ยก็จะรู้สึกได้เลยว่ามีแต่เรื่องปังๆโอโอเราก็ไม่ต้องมีเรื่องที่เครียดหรือว่าคิดมาก ดังนั้นในเรื่องราวของความรักของคุณเนี่ยทุกอย่างมันก็จะแปรเปลี่ยนไปในทิศทางที่บวกสุดๆทำอะไรจะรู้สึกว่าทุกอย่างมันบวกพอทุกอย่างมันบวกทุกอย่างมันคลีนมันเคลียร์แล้ว ความเข้าอกเข้าใจแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันก็จะแปรเปลี่ยนไปในทิศทางที่ค่อนข้างดีนะคะ ขอให้คุณเนี่ยมีแต่ความคิดที่ดีแล้วก็การเงินการทองก็จะไหลมาเทมา แล้วตัวของคุณในเรื่องราวของความรักนี่ก็จะแปรเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีแล้วก็ทิศทางที่บวกค่ะ พอมีทิศทางที่ดีทิศทางที่บวกแล้วเนี่ยทุกอย่างในชีวิตของคุณก็จะเป็นไปในทิศทางที่ดีที่สุดค่ะ ดังนั้นก็ขอให้คุณเนี่ยมีแต่ความก้าวหน้าคิดอะไรก็ขอให้สมหวังทุกประการนะคะ บางครั้งเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกว่าความรักเนี่ยยังไม่ค่อยโอ ยังไม่ค่อยปัง แล้วก็ยังไม่ค่อยจะมีอะไรที่ดีนะคะ ดังนั้นในเรื่องราวระยะนี้เนี่ยก็คือขอให้คุณเนี่ยมีความก้าวหน้าแล้วก็ทำอะไรในชีวิตเนี่ยขอให้คิดบวก ดังนั้นความรักของคุณช่วงนี้ก็จะก่อเกิดความโรแมนติกค่ะ มีแต่สิ่งดีๆนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็ขอให้คุณเนี่ยคิดแต่สิ่งดีๆ คิดแต่สิ่งที่บวก แล้วก็อยู่กับคนรักรับรองค่ะว่าชีวิตเนี่ยก็จะมีความสุขแล้วทุกอย่างก็จะดีค่ะ ทุกอย่างก็จะดีงามมากๆเลย ขอให้มีความสุขแล้วมีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะ